อยากโดนช้อนแกงมาอยากโดนช้อนแกงมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีกันแล้วพบกับเราอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ วันนี้
ผม
แท็กปรินเตอร์
คุณ
อิ๋วติงตองค่ะ
อ่าเจอกับเราอีกแล้วใน เก้า com Channel
ใช่ อย่าลืมนะคะ ดูพวกเราแล้วช่วยกด subscribe ด้วยนะคะไม่
กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนให้เราด้วย
แชร์ด้วย ใช่
กดติดตามด้วย
ใช
ตอน่ นี้คนติดตามเราเป็นพัน
ค่ะ
<laughs> วันนี้เรามีอะไรน้องอิ๋วติงตอง
คุณแท็กปรินเตอร์
อะไรตั้งอยู่หน้าเรานี่อะไรเรา
โน้ตบุ๊กค่ะ
เราวันนี้เรามากับโน้ตบุ๊กอีกแล้ว
ใช
เป็น ASUS
่ Vivobook อ่า
อืม Asus Vivo Pro สิบห้า
ใช่ค่ะ
อ่ามาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล
แอล อี ดีค่ะ
อี หน้าจอ โอ แอล อี ดี มาพร้อมกับ ซี พี ยู
เอ เอ็ม ดี เลยทีเดียวค่ะ เป็น Ryzen ห้าค่ะ
ซี พี ยู Ryzen ค่าย เอ เอ็ม ดีค่ายแดง่ค่ายสีแดงแดงสีแดงแดงซีรีส์หก
ใช
ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับแรม
สิบหก เลยทีเดียว
สิบหก จิกะไบต์
ใช
จิกะบิตฮาร์ดดิสก์มาพร้อมกับ
่
เอส เอส ดี
ห้าหนึ่งสอง เอ็มทู
N เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม เอ็ม อี
ใช
เอ่อพี
่
ซี ไอ เอ็น วี เอ็น วี
โอเค
กราฟิกมาพร้อมกับกราฟิก NVIDIA
NVIDIA แต่แบบอ่านง่ายๆคือ Nvidia
อ๋อ Nvidia อ๋อ โอเคหน้าจอ NVIDIA นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์
ใช่
แบตเตอรี่ หกสิบสามวัตต์
หกสิบสาม วัตต์เลยทีเดียว
สามเซลล์นะครับประกันสองปีเออ
ใช่ ใช่ ตัวนี้ Windows แท้
wireless อ่า
แล้วก
Windows แท้มี
็
Office ด้วย
Office แท
Office แท้ทุกอย่างแท้
้ ใช่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแค่ Win
Windows สิบ Windows สิบ
Windows สิบ
ให้มา Windows สิบนะครับแต่ถ้าต้องการอัปเกรดก็ได้
ใช่ Windows สิบ ได้ใช
ตัวนี้อัปเกรด่เป็น สิบเอ็ด ก็ได้แต่ว่าคือที่ที่ทางทางศูนย์ก็ติดติดตั้งก็มาเป็น
คือ Windows สิบ
Windows สิบอ่า
ใช
สิบ หก่ สิบสี่ บิต เป็น Home Student แต่ต้องการอัปเดตก็ไปกดอัปเดตได้เลย
ใช่
ตัวนี้แต่ว่าการแนะนำจริงๆอะครับเหมาะกับสายครีเอทีฟสายสายอ่าเขาเรียกว่าสายตัดต่อสายทำงานเพราะการ์ดจอมาเยอะเหลือเกิน
ใช่ ตัวนี้ได้พัดลมสองตัวอ่าใช่ดู
พัดลม Duo Duo มาเป็นคู่มาเป็นแล้วก็ตัวนี้ครับมันเหมือนกับว่ามีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ให้สีให้ภาพที่แบบว่าคมชัดในการมองในการตัดต่อเราจะเห็นเม็ดสิวในการจะตัดต่อปั๊บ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 มันจะง่ายมาก
ที่คมชัดใช่ เห็นรอยตีนกาหมดเลยนะ
ใช่ครับนี่นี่มีเห็นไหนขอฟังเสียงหน่อยเราเห็นสีแล้ว
อ๋อเปิด YouTube เปิด YouTube ไม่หมดทีไหม
สวัสดีครับโอ้เสียง พบกับเราอีกแล้ว โอ้เสียงโอเคครับ เดี๋ยวผมเปิด
มาไปเลย
มากับบางอาจินิจาจินิจาและก็ผมเต็กพินเตอร์
เนี่ย
โปรโมทคลิปตัวเองครับ
มา
เสียงโอเค Wi-Fi หกนะครับ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ แล้วก็นะครับนี่มีแจ็คแจ็คแบ็คโฮอยากโดนช้อนแกงมาอยากโดนช้อนแกงมา
ใช่ นึกว่าแจ็คแฟนฉันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีแจ็ค สามจุดห้า ครับผม มีช่องใส่ตัว memory card
ใช่ตัวนี้ใส่เมมใช่ใช่ใส่เมมได้ด้วย
นี่สายครีเอทีฟเลยครับใส่เมมนะครับแล้วก็มีสะมีพอร์ต เอ่อ ยู เอส บี Type C
นี่ใช่ใช่
เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ยู เอส บี C มีพอร์ตชาร์จนี่ฝั่งนี้ มี ยู เอส บี อีกสองช่องก็น้ำหนักก็น่าจะโลกว่าครับประมาณนั้น
ค่อนข้างเบาไม่ไม่ใช่ใช่เบา
แถมอะไรบ้าง
มีกระเป๋ากระเป๋าเลย
นี่ครับเรามีสาย
อ่า
ไปหาอะแดปเตอร์เอาเอง
โอเคไม่ต้องไม่ให้นะ อ่ะอยู่นี่ค่ะ
<laughs> อ๋ออยู่ครับน้องก็หยอกนะครับเราแถมให้ทุกอย่าง
เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเราไม่ให้จริงๆราคาอยู่ที่
ราคาเท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยทีเดียว
ถึงตั้งอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เนี่ย
อะแดปเตอร์ใหญ่ค่ะตัวนี้
อะแดปเตอร์ใหญ่ตีหัวคนแตกนะครับ
ตีหัวคุณแท็กดูไหมอะคะ
หยอกหยอกหยอกครับโอเคก็ฝากร้านด้วย
สามารถซื้อสินค้าตัวนี้ได้ที่นายคอมทุกสาขาเลยทีเดียวค่ะเรามีทั้งหมดห้าสาขามีหน้ามัสยิดนะคะสำนักงานใหญ่ค่ะแล้วก็โลตัสละงูโลตัสควนโดนแล้วก็เมืองสตูลและที่สำคัญอำเภอมะนังเราก็มีค่ะที่สำคัญนะคะเราสามารถสั่งสินค้าผ่านเว็บเก้า com shop หรือว่าผ่าน เจ ดี อ่าเซนอ่าเซนทรัล เจ ดี
เจ ดีถูกแล้วครับ Shopee เจ
Shopee
ดี ชักชักชักลาซาด้าโอเค
Lazada พวกนี้นะคะแฟนพันธ์แท้สิบสอง สิบสอง หมดมาแล้วนะคะสิบสอง สิบสอง
ฝากโน้ตบุ๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ใช
ASUS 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 สีแดงแดง
่แล้วก็
ASUS Vivo ไม่บอกเป็น
แล้วก็ฝากนายคอมเราทุกสาขาในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
อืมอ่า
โอเคค่ะ
งั้นก็ขอ
ขอ
สวีดัสสวัสดีลาไปก่อน
สวัสดี บายแล้วก็พบกันใหม่ที่ ช่อง
เก้า com Channel เจอกับผมแจ็คเตอร์แล้วก็น้องอิว
แนวกัน แท็กปีเตอร์และอิวติ้งตอง
ติงต้องกันอีกสักครา ดึงดึงดึงบ๊ายบายกิ้ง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 
บ๊ายบาย